สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆที่สนใจเรื่องการเพาะเห็ดนะครับ ไปนอกสถานที่กันนะฮะเราจะไปไหน เดี๋ยวตามผมไปครับ ผมจะพาไปดูว่าเราจะไปไหนกัน เอาละครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เรากมที่ 79 นะครับ ก็เบี่ยงซ้ายเลยนะครับ มันจะมีป้ายเขียนว่าไปทางอำเภอบางแพนะครับ ก่อนที่จะข้ามสะพานข้ามแยกนะครับอำเภอโพธารามนะครับ นี่นะฮะตอนนี้เราก็ติดไฟแดงอยู่ที่แยกบางแพนะครับ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปอีกไม่ไกลครับครับ ตอนนี้เป็น ยูเทิร์นแรกนะครับ เราก็ขับผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงยูเทิร์นที่2นะครับ เราก็ชิดขวาไปอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวเตรียมกลับรถแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ถึงยูเทิร์นที่2ก็เตรียมกลับรถเลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านไพลินนะครับผมที่โพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับผมร้านนี้เป็นร้านที่เปิดมาเก่าแก่นานแล้วครับ20 กว่าปีแล้วนะครับผม เราจะพาไปดูว่าเขามีจำหน่ายอะไรบ้างนะครับผมคนเพาะเห็ดทั้งมือเก่ามือใหม่นะครับส่วนมากนะครับ มือเก่าอาจจะรู้จักอยู่แล้วเป็นอย่างดีนะฮะแต่ถ้ามือใหม่นะครับที่หัดเพาะเห็ดนะครับ อยากจะซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ที่จะไปทำเห็ดนะครับ ไม่ว่าถุงลำยิปซัมภูไม้เชื้อ สามารถมาติดต่อได้ที่นี่เลยนะครับผม ไม่ว่าจะส่งต่างจังหวัดหรือมารับเองได้ที่ร้านได้หมดเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ไปทำความรู้จักกับท่านเจ้าของทั้งสองคนนะครับ ไปครับไป สวัสดีครับเสียสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ มาแนะนำให้รู้จักก่อน อันนี้เจ้าของร้านครับเสี่ยส่งครับผม อันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของร้านอีกเช่นกันนะครับผมเอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับกับซอกับเสี่ยนะครับว่า เปิดมานานเท่าไหร่แล้วมีขายอะไรบ้างนะครับ ผมมีให้บริการทั่วประเทศหรือเปล่านะครับ ผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่จะได้รู้แล้วก็จะได้อุดหนุนกัน อีกครั้งหนึ่งครับอย่างเป็นทางการนะครับ ผมก็เดี๋ยวแนะนำตัวแนะนำร้านให้ผู้ชมรู้จักหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะก็อันนี้นะคะร้านเห็ดไพลินนะคะก็เปิดมานานแล้วค่ะ20กว่าปีแล้วนะคะก็จะมีคุณบุญส่งนะคะเป็นเจ้าของร้านคอยดูแลอยู่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม ใช่แล้วผมทำเห็ดมา8 ปีก็มาก็เจอเสี่ยตลอดเลยอะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็เป็นร้านที่เก่าแก่ตั้งสมัยตั้งแต่พี่ลินนู่นเนี่ยมาซื้อของตั้งแต่พี่ลิน
ใช่ ค่ะใช่
นะครับผมต่อมาก็เสี่ยก็เป็นคนดูแลกิจการต่อเนื่องมานะครับผมเป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมของราชบุรีเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าใครอยากจะเพาะเห็ดต้องนึกถึงที่นี่เลยเนาะเพราะที่นี่มีอุปกรณ์ครบทุกอย่าง
อาใช่แล้ว ใช่ค่ะ
แต่ก่อนนี้มีเครื่องมีอะไรด้วยแต่เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ทำพวกนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะแต่ค่ะก็จะ
เราจะ เราจะมีแบบพวก
อุปกรณ์
อุปกรณ์เช่น
เห็ดค่ะครบครบทุกอย่างเลย
ครบเลยอย่างถุงเอ่ยเชื้อเอ่ย
ใช่ค่ะ ใช่
มีหมดเลยครับผม
ค่ะใช่
แล้วราคาที่นี่ก็ย่อมเยาด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะจะค่อนข้าง
ราคาถูก
ไม่แพงใช่จะราคาถูกใช่ค่ะ
นะเพราะใช้บริการกันอยู่ประจำรู้ราคากันดี
ค่ะ
นะครับผม ใครนะครับที่สนใจอุปกรณ์เพาะเห็ดนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวเดินดูลองเดินดูอุปกรณ์เพาะเห็ดก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ได้ได้เลยค่ะ ได้ได้
นี่นะครับจะเป็นเชื้อ ข้าวฟ่างนะครับสำหรับใครที่ยังหัดทำนะครับเขาก็มีส่งจำนวนมากจำนวนน้อยโทรมาสั่งได้นะครับมีบริการส่งให้หมดนะครับผมที่เห็นเนี่ยมีแทบทุกอย่างเลยเนาะมีทุกอย่างเลยไหมครับ
มีทุกอย่างเลยค่ะ
มีเชื้อทุกอย่างเลยนะครับผมปริมาณเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านนี้นะครับ มีครบเรียกว่ามีครบดีกว่าเนี่ยถุงก็มีนะครับผมมีบริการแทบทุกไซส์สั่งมานะครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ถามว่าต้องยกแพ็คเหรอยกแพ็คไหมหรือว่าเราแบ่งได้นะครับไม่จำเป็นต้องยกแพ็คนะฮะก็ต่างจังหวัดจะส่งยังไงก็โทรมาคุยสอบถามราคา นะนี่นะมีอุปกรณ์ครบหมดเลยนะครับมีแอลกอฮอล์ใครที่เป็นไรนะครับหรือว่าเป็นแมลงหนอนอะไรเนี่ยยาพวกนี้ก็มีนะครับผมเป็นพวกชีวภาพนะฮะอาหารเสริมปุ๋ยยูเรีย ทุกอย่างครบวงจรอยู่ที่นี่นะครับ ส่วนใครที่ทำเห็ดฟางนะครับที่นี่ก็มีเชื้อเห็ดฟางจำหน่ายนะครับ ลองมาดูตรงนี้นะครับ อันนั้นก็ทางนั้นจะเป็นเชื้อเห็ดฟางนะครับมีพลาสติกมีปูนนะฮะมีอาหารเสริมยิปซัม ดีเกลือภูไม้เรียกว่าครบถ้วนจำนวนกันเลยนะครับผมนอกจากตรงที่เราเห็นตรงนี้ ในร้านยังมีอะไรอีกมันยังไม่หมดแค่นี้นะครับตามมาครับ นะครับมันมีอะไรอีกครับนี่ส่วนนี้นะครับก็จะมีที่เก็บลำนะครับผมลำก็ยังมีจำหน่ายเลยนะครับคิดดู
เป็นลำ มี ครับมีลำหยาบลำละเอียด แล้วก็มีสำลีสำหรับขุด เชื้อครับ
นี่นะครับพวกอาหารเสริมต่างๆอยู่บริเวณนี้นะครับมีทั้งสาเหล้าทั้งกระถินป่นนะครับอยากได้วัตถุดิบตัวไหนนะครับมีบริการหมดเลยนะครับตามมาครับมีอะไรอีก ถุงใหญ่ไป นี่นะครับตามมาทางนี้เลยครับ
อันนี้คือคอขวดนะครับ ครับ
นี่นะครับไม่ต้องกลัวว่าของจะขาดนะครับดูสต็อกก็รู้แล้วว่าแน่นแค่ไหน
ด้านนี้เป็นเม็ดข้าวฟ่างครับ
นี่นะครับสำหรับใครที่อยากจะทำเชื้อเองนะครับสั่งเม็ดข้าวฟ่างไปทำเองได้นะครับมีทั้งข้าวฟ่างขาวและข้าวฟ่างแดงนะครับ
เม็ดข้าวฟ่างขาว ด้านนี้คือข้าวฟ่างแดง
นี่นะครับครบวงจรที่สุดต้องร้านนี้นะครับผม
ครับผม ครับผม
นี่นะครับมีทั้งขาวทั้งแดง
ครับคือเมล็ดข้าวฟ่างครับ ครับ
ส่วนราคานะครับโทรมาสอบถามที่ร้านได้นะครับจะโทรมาสอบถามผู้จัดการก็ได้หรือว่า
ครับครับ
ท่านเจ้าของร้านก็ได้ใจดีทั้งคู่นะครับยินดีให้ข้อมูล
ครับเจ้าของร้านใจครับผม
แล้วเวลาเปิดนี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด7:30ครับ
เปิด 7:30
ปิด 4:50
ปิด 4:50 อีก10 นาทีไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะครับปิด 4:50 นะครับผม
จิบเบียร์
ถ้าใครมาช้ากว่า 4:50 ก็จะไม่ทันนะครับ <laughs> ให้โทรมาก่อนนะครับเปิด 7:30 ปิด 4:50 นะครับผมเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวจะขอสอบถามหน่อยว่าบริการขนส่งเนี่ยฮะถ้าสมมุติว่าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยเราส่งยังไงครับ
มีบริการขนส่งค่ะ
หมายถึงว่าพวกถุงพวกเชื้ออะไรเงี้ยเราส่งขนส่งไปให้ใช่ไหมครับ
ใช่ส่ง ใช่ค่ะขนส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
อ๋อก็แล้วแต่ลูกค้าว่าจะระบุว่าให้ไปส่งขนส่งที่ไหนเพราะว่าเราจะไปส่งแถวแถวย่านพุทธมณฑลเนาะพวกสาย 2สาย3สาย4อะไรประมาณนั้นถ้าเป็นของชิ้นใหญ่ใช่ไหมครับถ้าเป็นของชิ้นเล็กๆก็ส่งพวกแฟลชพวกเคอรี่ได้แล้วแต่ลูกค้าระบุมาแต่ถ้าของชิ้นใหญ่นี่
ค่ะ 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 อ่าได้เลยค่ะ ใช่ค่ะใช่
เพื่อเป็นการประหยัดค่าขนส่งให้ลูกค้าเราก็จะต้องไปส่งตามขนส่ง
อ่า ใช่
ก็เนี่ยนะครับใครที่อยากจะได้สินค้าหรือว่าอุปกรณ์เพาะเห็ดต่างๆนะครับโทรมาได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างเนี่ยนะครับผมขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็มาติดต่อนี่นะครับอาซอได้นะครับแล้วก็ผู้จัดการทางด้านนู้นนะครับก็มีเบอร์เนี่ยคุยกับใครก็ได้ใจดีทั้งคู่ครับร้านนี้ให้บริการเต็มที่ไม่ต้องห่วงนะครับมือเก่ามือใหม่ไม่ต้องเกรงใจนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับนามร้านนี้ครับถูกและดีรวดเร็วว่องไวนะครับผม
ค่ะ
ส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็ขอบคุณซ้อมากที่ให้ข้อมูลนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับ เมื่อกี้เราออกมาจากร้านไพลินเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ถ้ามาราชบุรีจะมาแค่ร้านไพลินก็จะดูกระไรอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาที่นี่ครับ ฟาร์มเห็ดเชษบ้านเลือกนะครับผม คือต้นกำเนิดของเชื้อเชษที่เราใช้กันทั่วประเทศนะครับผม เราจะมาดูกันว่านอกจากเชื้อที่มีจำหน่ายแล้วนะครับเขายังมีอุปกรณ์อะไรให้เราชาวเห็ดนะครับได้ใช้อีกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับเสี่ยโอนะครับเจ้าของนะครับผมไปครับไปกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเสี่ยโอนะครับตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับเจ้าของฟาร์มเห็ดเชษบ้านเลือกนะครับผมมาราชบุรีนะครับแหล่งทำเห็ดของประเทศไทยนะครับเราก็จะมารู้จักกับ2ร้านนะครับร้านที่เรา
บ
ใช้บริการบ่อยๆนะครับเราอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนที่ไหนก็ทำอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็เลยพามาแนะนำนะครับเสี่ยโอ ผู้เป็นเจ้าของกิจการ เสี่ยทำต่อจากเฮียเชษเลยไหมครับ
ตอนนี้พ่อเขาก็ยังทำอยู่ฮะแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาก็
อ๋อ
เข้าไปผมเข้าไปช่วยพ่อเข้าไปช่วยพ่อ
อืม
ดูแลพวก สินค้าที่จะซื้อเข้ามาหรืออะไรเข้ามาเงี้ยฮะ
อ๋อก็มาช่วยเฮียเชษฐ์ดูแลด้วยกัน
ครับผมครับ
โอเคครับแล้วตัวเนี้ยประวัติความเป็นมาเนี่ย ทางฟาร์มเห็ดเชษฐ์บ้านเลือกเนี่ยทำมานานแค่ไหนแล้วครับ
โอ้ทำมาเกือบ40 ปีได้แล้วนะฮะ
ก็เรียกว่าตั้งแต่เฮียยัง
รุ่น
เป็นนักเรียนอยู่เลยตอนนั้น
ยังเป็นเด็กอยู่เลย
อ่า
รุ่นพ่อทำตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นแหละพ่อนะครับผม
อ๋อ ทำอะไรมั่งครับตอนแรกๆที่เริ่ม
แรกๆนี่ทำเห็ดก่อน
อ่า
พอทำเห็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปทำเชื้อเห็ด
อ่า
อ่า
เชื้อข้าวฟ่างที่เราใช้กันอยู่ปกติเนี่ยครับ
อ่าครับผมครับผม
อ่า
แล้วก็มาก็เริ่มมีพวกเครื่องจักรเครื่องอะไรเข้ามาใช้
อ๋อ
พอสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเครื่องจักรแกทำแบบเหมือนเป็นใช้แรงงานคนอยู่
เริ่มประดิษฐ์คิดค้นเพื่อเบาแรง
ครับ ครับผมครับครับ
ก็เป็นที่มาที่ไปของ เครื่องสี่กระบอกนะครับ
ครับ
ที่แทบทุกฟาร์มในประเทศแล้วกันที่มีใช้เนาะเฮียเนาะ
ครับผม
เรียกว่าจะแทบทั้งนั้นเลยนะครับผมเรื่องเครื่องสี่กระบอกตัวนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีสินค้าอื่นอีกพวกเตา
ครับ
พวกโม่ ใช่ไหมครับแล้วมีตอนนี้มีอะไรใหม่ๆบ้างครับเฮีย
ครับ ครับผม ตอนนี้มันกำลังทำเครื่องใส่คออยู่แต่ว่ายังไม่เสร็จยังไม่มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบ
อ๋อ รอหน่อยรอหน่อยรอเปิดตัว
ครับผม
นี่ถ้ามีเครื่องใส่คอนี่คนทำเห็ดนี่เบาขึ้นเยอะเลยนะ
โอ้เป็นสัตว์
สบายขึ้นเยอะเลย
ครับผม
งั้นเดี๋ยววันนี้จะให้เสี่ยพาไปดู การผลิตสักหน่อยนะครับว่ามีผลิตอะไรยังไงบ้างนะครับไหนๆก็มาแล้วขออนุญาตให้พาเดินดูหน่อยนะครับผม
ครับ ครับ ครับครับ
ไปครับเดี๋ยวเสี่ยพาไปดูครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ทำงานนะครับที่ทำเครื่องจักรทั้งหลายที่เราใช้กันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโม่เอ่ยเป็นเตานึ่งเอ่ยนะครับหรือว่าเป็นเครื่องสี่กระบอกเอ่ยนะครับนี่ก็คือ แหล่งผลิตแหล่งใหญ่ของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเสี่ยว่าตรงนี้เขาทำอะไรกันบ้างนะครับบริเวณนี้ ตรงนี้เขามีการประกอบอะไรบ้างครับตรงนี้ก็ไว้ทำอะไรครับตรงนี้
ทำอะไรทำอะไรเครื่องจักรทำอะไรตรงนี้ครับตัดตรงนี้เป็นแผนกตัด
อ่า
ตัดไฟเบอร์ตัดเหล็กตัดอะไรทั่วไป
อ๋อตัดชิ้นงานเตรียมเพื่อที่จะไปประกอบถูกไหมครับ
อ่า ครับครับผม
อ๋อก็คือเราตัดอะไรกันตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป
ไป
ประกอบเริ่มลายผลิตตรงนู้น
อ่า ครับมีเจาะมีอะไรตรงนี้ก็ กึ่งมันมีอะไรบางตัวที่จะต้องกึ่ง
อ๋อ
อ่า ส่งไปแต่ละนี่แต่ละช่างเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ของเขาว่าอย่างคนเนี้ย
อ่า
ทำสี่หัวเขาก็จะเอาอะไรพวกทำสี่หัวนะมา
อ่า อ๋อทางแผนกเตรียมอะไรก็เตรียมไป
ทำ ครับผม
ทางแผนกประกอบก็ประกอบไป
ครับผม
ก็ทำส่งไปให้ทางโน้นทางโน้นก็ประกอบขึ้นไป
ครับผม
อ๋อวันหนึ่งนี้ทำได้เยอะไหมครับเนี่ย
วันหนึ่งนี่
หมายถึงว่าเรามีเป้าไหมว่าวันนี้เราต้องทำสี่กระบอกได้กี่ตัว
เพราะว่ามัน บางทีอย่างออเดอร์มาเนี่ยมันลูกค้าสมมติว่าเจ้าหนึ่งเนี่ยบางทีเขาสั่งสายพานสั่ง
อ่า
มันสั่งคละกันมันไม่ได้ว่าเหมือนกันตอนนี้มัน
อ๋อ
หมายคือว่ามันจะกำหนดตัวมาได้แต่ว่ามันสมมติผมมาส่งลูกค้าคนนี้ผมนัดว่าวันนี้ต้องส่งเนี้ยผมก็ต้องดูแล้วว่าต้องประกอบอะไรอะไรอะไรแต่วันหนึ่งก็จะต้องเป็นเซตของเขาที่จะต้องไปส่ง
อ๋อ
อ่า
หมายถึงเราต้องขึ้นลายผลิต แล้วแต่พอเขาสั่งเข้ามาปุ๊บเราก็ต้องวางแผนการผลิตแล้ว
อ่า
ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
อ๋อ แล้วอย่างนี้แต่ละเครื่องใช้เวลาทำนานมากน้อยต่างกันเยอะไหมครับ
วันสองวัน
วันสองวันเสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง
ครับผม
โอ้ไวมากเลย
วันสองวัน
อย่างที่เห็นอยู่เนี้ยใช้เวลากี่วันครับเสี่ย
เพราะว่า
ไอเตาตัวเนี้ย
เตานี้ใช้เวลา2 วันเต็มที่เลยอะใช้
2 วัน
2 วันทั้งคน
โอ้โห ใช้คนกี่คนทำครับเนี่ย
สองคน
2 คน2 วันครับโอ้โห เร็วมากเลยเตาใบใหญ่ๆนี่นึ่งได้เท่าไหร่ครับเตาไซส์นี้ได้กี่ก้อนครับเนี่ย
เพราะ ตัวนี้น่าจะ1,000ครับ1,100 ก้อน
เตา 1,100 ก้อนนะครับผม
ครับผม
ส่วนเรื่องราคาถ้าใครอยากรู้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับแล้วก็โทรมาสอบถามกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีคนคอยให้ข้อมูลนะครับเรื่องราคาต่างๆนะครับผมแล้วอย่างไอ้สี่กระบอกนั่นนะครับที่เห็นทางนู้นเดี๋ยวเราเดินไปดูหน่อย ตัวนี้กำลังประกอบเลยอย่างนี้กี่วันเสร็จครับเนี่ย
อย่างนี้ เดือนนี้ก็น่าจะแล้วครับตรงนี้
โอ้ เย็นนี้เสร็จเลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับมาดูนะครับนี่คือขั้นตอนการผลิตเครื่องสี่กระบอกนะครับตอนนี้เรารออะไรอยู่มั้งครับเนี่ยเสี่ย
รอกระถางครับรอกระถางใส่ล้อแล้วก็เซ็ตเครื่อง แล้วก็
อ๋อเย็นนี้ก็เสร็จแล้ว
ครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะ test ทดสอบเครื่อง
อ๋อต้องมีการ test อัด test อะไรเรียบร้อยก่อนจะส่งมอบลูกค้า
test ครับผม ใช่ครับผมมันต้องตั้งก่อน
อ๋อ ตัวนี้ขายดีเนาะ
ตัวนี้เป็นตัวเอก
ตัวพระเอกเลยใช่ไหมครับสี่กระบอกนี่ใช้กันทั่วเลยนะครับเรียกว่าทั่วประเทศมีตัวนี้แทบทั้งนั้นเลยฟาร์มเห็ด
เป็นพระเอกเลยใช่ครับ โอ้ ครับผม
แล้วนอกจากเราผลิตขายแล้วเรายังมีบริการซ่อมด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วเรารับประกันยังไงครับเครื่องพวกนี้
คือถ้าซื้อไปรับประกัน1 ปีหลังจาก1 ปีก็ ยัง maintenance อยู่
มีค่าใช้จ่ายตามจริง
แต่มีค่าใช้จ่ายครับผม
อ๋อก็คือเสียอะไรไม่ต้องกลัว
ครับผม
มีอะไรหมด
ครับผม
โทรมาบอกเสียตรงไหนนะครับก็มีบริการช่างไปดูให้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
โอเคงั้นสบายใจได้ครับใครซื้อของที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่อยู่มาเป็น 30-40 ปีแล้วนะครับผมชื่อเสียงนี่การันตีเลยว่าของดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตรงไหนกันอีกดีครับมีอีกไหมครับเสี่ย
ได้ครับ
หมดแล้วตะแกรงก็มีนะ
ครับผม
โอ้โห
ที่จริง
ตะแกรงนี่สวยๆงั้นเลย
มันมีหลายตัวอย่างใหญ่ไอตัวที่ว่านอนอยู่เนี่ยมันก็เป็น steamer
อ๋อ
มันเป็นเครื่องทำความร้อน
เตานึ่ง
ที่ว่าส่งไอ
ไอร้อนเข้าไปนึ่งเห็ด
ความร้อน ครับผม
อ๋อตัวนี้ใช้ดีไหม
ก็มันก็ใช้ดีนะ
ใช้ได้นึ่งได้กี่ก้อนอันนี้
1,500 ก้อน
โอ้โหตัวเล็กๆอย่างนี้ได้ 1,500 นะครับ
ครับผม 1,500 ก้อน2,000ก็น่าจะได้
โอ้โห 2,000 ก็ไหว
ครับผม
สบายสบาย
ครับ นี่
อ๋อมีแบบฟืนกับแบบแก๊สนะครับ
ครับผม
คืออยากได้เครื่องจักรอะไรที่ทำเกี่ยวกับเห็ดนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับมีทั้งบริการ maintenance หลังการขายแล้วก็มีทั้งของใหม่นะครับอยากใช้ฟืนอยากใช้แก๊สครบวงจรนะครับมาที่นี่ที่เดียวนะครับผมฟาร์มเห็ดเชษฐ์บ้านเลือกนะครับ นี่นะครับวันนี้เราก็จะพามาชมนะครับโดยที่ได้รับความอนุเคราะห์จากเสี่ยโอนะครับผู้ดูแลร่วมนะผู้ดูแลร่วมกับเฮียเชษฐ์นะครับผมเอาละครับที่เราชมมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้ครับแค่น้ำจิ้มนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับยังมีอีกเยอะนะครับแต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับขายดีมากนะครับทำส่งยังไม่ทันออเดอร์อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้มาคราวหน้านะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแบบ full option อีกทีหนึ่งนะครับยังมีเครื่องอีกหลายอย่างเลยนะครับเสี่ยที่ยังไม่ได้เราไม่ได้เห็นในนี้
ครับผม
นะเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ขายดีเนาะคนทำเห็ดน่าจะเยอะขึ้น
ออกทุกวันเลยเครื่องจักรออกทุกวัน
โอเคงั้นท้ายนี้ก็ขอบคุณเสี่ยมากนะครับที่พาเดินชมฟาร์มนะครับส่วนใครอยากจะได้สินค้าตัวไหนเนี่ยครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ตรงนี้นะครับผมก็โทรมาติดต่อสอบถามทางฟาร์มได้เลยก็มีเจ้าที่คอยให้คำแนะนำนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเสี่ยมากนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์เข้าชมนะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวคนที่ทำเห็ดนะครับสบายแล้วตอนนี้ไม่ต้องไปเสาะหาแล้วนะครับทั้งเชื้อทั้งเครื่องจบในคลิปนี้เลยคลิปเดียวโอเคครับวันนี้ช่องสาระแนเห็ดก็ขอบคุณที่ติดตามเช่นเคยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อน
ครับ ครับผม
แล้วคราวหน้าจะพาไปดูอะไรอีกเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ